จังหวัดแม่ฮ่องสอน คำขวัญจังหวัดนี้ หมอกสามฤดู กองโมเสียดฟ้า ป่าเขียวขจี ผู้คนดี ประเพณีงาม ลือนามถิ่นบัวตอง สัญลักษณ์ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน สถานที่ท่องเที่ยว วัดจองคำ จังหวัดแม่ฮ่องสอน วัดจองกลาง จังหวัดแม่ฮ่องสอน น้ำตกผาเสื่อ จังหวัดแม่ฮ่องสอน วนอุทยานถ้ำปลา จังหวัดแม่ฮ่องสอน น้ำตกหมอแปง จังหวัดแม่ฮ่องสอน วัดหัวเวียง จังหวัดแม่ฮ่อง ถ้ำลอด จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประวัติจังหวัดสั้นๆ แม่ฮ่องสอน เป็นจังหวัดชายแดนมีอาณาเขตติดต่อกับพม่า และแม่ฮ่องสอนได้ชื่อว่าเป็นเมืองสามหมอก คลิปนี้มีแค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ